และแล้วลุงทรัมป์จัดเต็ม ไม่ต้องพูดมากเพราะพูดไปแล้วแต่จีนไม่มาเซ็นแก๊กประกาศบังคับใช้แถมต่อด้วยจะเก็บภาษีเวชภัณฑ์ให้ทุกคนกลับมาหาตลาดของอเมริกานะครับ และในคืนที่ผ่านมานะครับทุกคนก็เฝ้ารอคอยนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะโพสต์ข้อความหรือไม่ทรัมป์ไม่โพสต์ฮะ ทำให้โฆษกทำเนียบขาวนะฮะซึ่งเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ยออกเดินหน้าไปก่อนแถลงกันเสร็จปั๊บหลังจากนั้นทรัมป์เดินทางเข้าไปที่ทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาจัดโต๊ะนั่งเรียบร้อยใช้ปากกาจรดเซ็นแก๊ก ประกาศคำสั่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องอนุมัติการจัดเก็บภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าที่มาจากประเทศจีนแล้วโชว์ให้สื่อมวลชนดูเลยนะครับนี่แหละครับคือคืนที่ผ่านมากับลีลาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับจริงๆเมื่อคืนเนี่ยครับทรัมป์เนี่ยมาค่อนข้างแบบที่จะแบบว่าเก็บตัวได้เงียบมากและนิ่งมากเลยนะฮะเพราะเขาคงอ่านทางออกเขาว่าจีนก็คงจะไม่กลับมาตามคำเรียกร้องขณะอุตส่าห์บอกแล้วนะครับว่าจีนเองพยายามจะพูดคุยกับอเมริกาแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะมาอย่างไงอันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์พูดอย่างนี้นะครับทีนี้พอหลังจากที่เขาไปเซ็นคำสั่งประธานาธิบดีนะครับหรือว่าคำสั่งบริหารราชการแผ่นดินประธานาธิบดีสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทรัมป์ก็เดินทางนะฮะไปในงาน ประชุมของพรรครีพับลิกันที่กรุงวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นงานดินเนอร์งานทานเลี้ยงเนี่ยนะครับและทรัมป์ก็ขึ้นพูดปาฐกถาพิเศษนะครับทรัมป์พูดอย่างนี้เลยนะครับว่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกาและคนอเมริกันร่ำรวยในอนาคตทรัมป์บอกตอนนี้มีรายได้เข้ามาในอเมริกาวันละประมาณกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือกว่า หกหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท หกหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาทต่อวันนับตั้งแต่เริ่มประกาศใช้แต่ละภาษีมาตั้งแต่เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์มาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมซื้อเวลาไปบ้างเสร็จแล้วก็มาเจอ reciprocal tariff อะไรต่างๆเนี่ยทรัมป์บอกอย่างนี้ว่ามีเงินเข้าอเมริกาวันละประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐการพูดในเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ยังพูดต่ออีกต่างหากนะครับว่า ต่อไปรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะเก็บภาษีเวชภัณฑ์หรือว่ายาที่มาจากทุกประเทศทั่วโลกโอ้โหนี่เป็นดอกที่สองจัดอีกครับนะฮะซึ่งอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเฉพาะแค่ ภาษีเวชภัณฑ์หรือเข้าข่ายว่าเป็นภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ตอนนี้นะฮะใครจับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างภาษีของของอเมริกาแต่ละครั้งที่เขาประกาศเนี่ยครับมึนฮะงงฮะแต่ผมก็พยายามที่จะทำให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะฮะเพราะว่าแต่ละครั้งแต่ละตอนเนี่ยเขาจะมีการประกาศภาษีที่พุ่งเป้าไปในแต่ละสินค้าเฉพาะ ซึ่งไม่ได้ถูกจัดอยู่ใน reciprocal tariff หรือภาษีต่างตอบแทนที่ใช้กันแบบทั่วๆไปนะครับดังนั้นสิ่งที่เมื่อคืนทรัมป์จัดการด้วยการทั้งเซ็นแกรกประกาศคำสั่งมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่ เก้า เมษายนตามเวลาในกรุงวอชิงตันดีซีแล้วยังประกาศจะจัดเก็บเวชภัณฑ์จากทั่วโลกทำให้เหตุผลอย่างนี้ครับทรัมป์บอกว่าการตัดสินใจจะขึ้นภาษีนำเข้าเวชภัณฑ์จากต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยนะฮะทรัมป์บอกเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศคำสั่งภาษีนี้เนี่ยนะฮะประเทศที่ผลิตยา เวชภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเวชภัณฑ์เนี่ยนะครับจะต้องกลับมาหาสหรัฐอเมริกานี่คือสิ่งทรัมป์พูดไว้นะครับและสิ่งสำคัญที่ทรัมป์พูดต่อไปคืออะไรทราบฮะเพราะว่าตลาดเวชภัณฑ์ในอเมริกานั้นเป็นตลาดที่ใหญ่ไม่พอแต่เป็นตลาดที่มีมูลค่ากำลังซื้อสูงด้วยนี่คือทรัมป์พูดเอาไว้เช่นกันนะครับและประเทศที่ผลิตเวชภัณฑ์นั้นจะต้องออกจากตลาดจีนและตลาดอื่นๆกลับมาหาอเมริกานะครับโอ้ทรัมป์ส่งสัญญาณชนิดที่แบบว่าไหลลื่นจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยการที่ทรัมป์ก็ยังเปิดเกมของความไม่ชัดเจนในภาษีเวชภัณฑ์ออกมาอีกเนี่ยมันยิ่งจะเป็นปัจจัยที่เลี้ยงให้กับเรื่องของการลงทุนมีความเสี่ยงและความผันผวนและความไม่แน่นอนสูงซึ่งมันก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะการลงทุนในทองคำการลงทุนในตลาดเงินการลงทุนในเรื่องตลาดหุ้นรวมไปถึงตลาดตราสารหนี้แล้วก็แม้แต่คริปโตเคอเรนซีนี่คือการเปิดประเด็นใหม่ของทรัมป์สำหรับภาษีที่เก็บเวชภัณฑ์หรือว่ายานะครับถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าตลาดหุ้นไทยหลุด หนึ่งพัน จุดหลุดหรือไม่หลุดครับถ้าหลุดพิมพ์หลุดนะฮะถ้าไม่หลุดพิมพ์ไม่หลุดแล้วส่งมาเลยนะครับและนอกจากนี้ทรัมป์ยังพูดเมื่อคืนทรัมป์พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะรู้ไหมว่าตั้งแต่ประกาศภาษีต่างตอบแทนที่จะเก็บกับจีนเนี่ยนะฮะแล้วก็ปล่อยเวลาว่ามาสักสองวันถึงจะมีผลเนี่ยทรัมป์บอกเลยครับว่าจีนเล่นแง่จีนตั้งใจจะปล่อยค่าเงินหยวนของตัวเองเนี่ยอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆจีนทรัมป์บอกว่าจีนกำลังครอบงำใช้เรื่องของการปล่อยให้หยวนอ่อนค่าเนี่ยเพื่อไปชดเชยกับภาษีหรือเงินภาษีที่จีนจะต้องจ่ายให้กับอเมริกาเพราะเนื่องจากว่าเจอการเก็บภาษีต่างตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นทรัมป์ก็พูดชัดนะฮะตอนที่เขาหาเสียงและก่อนและตอนที่เขามาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์ก็พูดชัดครับว่าหนึ่งประเทศไหนที่เกินดุลการค้าเขาเยอะเขาเล่นประเทศไหนที่ครอบงำอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อทำให้เกิดการค้าไม่เป็นธรรมเขาเล่นประเทศไหนที่บอกว่าส่งสัญญาณในการที่จะแบบว่าใช้ทั้งเรื่องของมาตรการการตอบโต้ที่ไม่อยู่ในรูปภาษีเขาเล่นเห็นไหมฮะดังนั้น สิ่งที่ทรัมป์พูดเมื่อคืนเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินหยวนที่จีนกำลังครอบงำเนี่ยก็เป็นการส่งทางอ้อมเหมือนกันนะครับว่าทรัมป์ไม่หยุดแค่นี้ครับทรัมป์จะเล่นต่ออีกต่างหากเพราะเข้าเกณฑ์ของทรัมป์ที่บอกว่าคุณกำลังใช้อัตราแลกเปลี่ยนนั้นสร้างความไม่เป็นธรรมและค้าขายกับอเมริกานะครับโอ้โหเรื่องนี้ต้องจับตากันต่อครับท่านผู้ชมครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะส่งผลนะฮะให้กับทางด้านของ เอ่อ การใช้ภาษีหรือการอะไรต่างๆของโลกเนี่ยจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรื่องนี้น่าจับตามองกันอย่างมากๆครับท่านผู้ชมครับนะฮะ